โอ้โห วันนี้น้ำแข็งไปโรงเรียนแล้วนะคะ หลังจากหยุดยาวมาหลายวันโรงเรียนปิด ปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ เขาต่อเติมห้องที่โรงเรียนนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ วันนี้แม่ก็เลยมีเวลาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ซักผ้าค่ะ อันนี้คือเสื่อน้ำมันที่แม่นั่งปอกหน่อไม้ เพื่อที่จะทำหน่อไม้ส้มนะคะ ในคลิปก่อนนะคะ แล้วแม่ก็วางถุงเปลือกหน่อไม้ตรงนี้นะคะ แม่ว่าจะเอาไปทิ้งที่สวนนะคะ แล้วนี้ก็ลืมจ้า ลืมจน น้องเน่านะคะ แล้วก็เป็นน้ำสีดำคราบสีดำ ลงบนเสื่อน้ำมันเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ แม่มีเวลาทำงานบ้านแล้วแม่ก็ยก ถุงเปลือกหน่อไม้ไปไว้ข้างบ้านนะคะ ตรงรั้วเพื่อจะเตรียมใส่ท้ายรถไปทิ้งที่สวนนะคะ แล้วแม่ก็มาเช็ด เสื่อน้ำมันแล้วก็เช็ดพื้นให้เรียบร้อยค่ะ ดูสิคะน้องซึมลงไปข้างล่างเลยค่ะ อ๋อ มันไม่ได้ซึมจากเสื่อน้ำมันนะคะ ซึมลงขอบด้านขอบค่ะ แต่มันไม่ใช่ปัญหานะคะ เพียงแค่เรามีไม้ถูพื้นที่แบบว่าเช็ดแล้วก็แบบมันดีต่อใจมากเลยนะคะ ยกถังไปตรงไหนก็สะดวกค่ะ แล้วก็ปั่นแห้งในถังเดียวกัน ซักน้ำใหม่ในถังเดียวกันนะคะ คือสะดวกมากแม่ ดูสิคะจะสะดวกขนาดไหน จากนั้นเราก็ปั่นแห้งค่ะ ยัดลงไปเลย แล้วก็หมุนหมุนติ้วติ้วติ้วเพื่อน้ำออกไปนะคะ นี่เลยทุกคนมันสะดวกมากๆเลยนะคะ คุณยายติดอกติดใจไม้ถูพื้นอันนี้มาก แล้วเราก็ไปเช็ดอีกรอบนะคะ เป็นไงคะ โอ้โห ถูกใจคุณยายมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แม่เอฟมาเพราะคุณยายเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ